เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีน เอ็กซ์ตร้าเพียว อัลคาไลน์ และกิฟฟารีนแกรนพลัส อัลคาไลน์ นวัตกรรมล้ำยุคที่เปลี่ยนน้ำดื่มธรรมดาให้เป็นน้ำอัลคาไลน์ น้ำที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุลของร่างกายให้แข็งแรง ทำไมต้องดื่มน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ ความจริงก็คือว่า สภาวะปกติของร่างกายมักมีความเป็นด่างมากกว่าความเป็นกรด แต่เพราะการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ฟาสต์ฟู้ด ของหมักดอง และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็ยิ่งเพิ่มภาวะความเป็นกรดที่เร่งความเสื่อมของร่างกาย ทำให้ก่อโรคหลายชนิด ดังนั้นร่างกายจึงต้องการน้ำด่าง ปรับสมดุล พร้อมขับของเสียออกจากร่างกาย เป็นน้ำช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างสุขภาพให้แข็งแรง กิฟฟารีนแกรนพลัส อัลคาไลน์ เครื่องกรองน้ำดื่มล่าสุดที่ผลิตน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์ ด้วยกรรมวิธีพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ให้น้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย อุดมด้วยแร่ธาตุเพื่อสุขภาพ ผ่านขั้นตอนเพิ่มความเป็นด่าง ทุกหยดสะอาดได้สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง กิฟฟารีน เอ็กซ์ตร้าเพียว อัลคาไลน์ ที่สุดแห่งนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นใหม่ล่าสุดจากกิฟฟารีน ที่ผลิตน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างคุณภาพสูง มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผ่านกรรมวิธีพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สะอาดปลอดภัย กิฟฟารีน เอ็กซ์ตร้าเพียว อัลคาไลน์ เครื่องกรองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว